ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ คนเก่งมี คนดีหายาก ที่พวกเราปลอบใจกันไป ในทุกส่วนของสังคมมนุษย์ คนเก่งมีมาก หายากคนดี ท่านพุทธทาสสอนให้เรารู้และมองเห็น แต่เราไม่อาจจะแยกแยะได้ จนกว่าคนไม่ดีถูกผู้รักษากฎหมายเข้าถึงตัวได้ทั่วถึง เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายกล้าใช้อำนาจอย่างมืออาชีพ กล้าใช้อำนาจตรงไปตรงมากับพวกนอกกฎหมายได้อย่างตรงไปตรงมา เช่น พระนอกรีดกับสีกามิจฉาชีพจำนนต่อหลักฐานคาวัด ใครจะเชื่อว่าเช้าโชบัดสีบัดเถลิง เกิดกับพระในวัดดัง ทั่วประเทศได้ขนาดนี้ เกิดกับพระผู้ทรงศีลทรงธรรม ตามสายตาชาวพุทธทั่วไป ก็หนีไม่พ้นมือตำรวจ ต้องยอมรับว่าเป็นผลงานของฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ดีที่สุด ชี้ให้ชาวพุทธเข้าใจได้ชัดมาก ด้วยหลักฐานพันคอพระชั้นผู้ใหญ่ ใช้เงินบุญเสพเมถุนในชุดผ้าเหลือง ไม่เกรงบาป ไม่ต่างธุรกิจการเมืองที่ตำรวจยังไม่กล้าบุกไปถึง รังธุรกิจสีเทาเหล่านั้น ไม่ใช่เหตุเพราะกลัวบาป ไม่ใช่ไม่มีหลักฐานในมือตำรวจ เป็นเพราะตำรวจตกอยู่ใต้อำนาจนักการเมือง ทั่วถึงโยงใหญ่ไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูงกว่า มือปราบฝ่ายไหนจะกล้ารุกถึงรังนักการเมือง สีเทาเหล่านั้นได้ มีปราบพระอลัชชีเดียรถี มีศักยภาพสูงที่สำนักพุทธสั่นสะเทือนที่เคยแค่ยกมือพนมก้มกราบมิจฉาชีพผ้าเหลืองมาตลอด เพราะพระนอกรีดมีกำแพงเงินกำแพงทอง กั้นไว้ปกป้องให้คนในสำนักที่เป็นฆราวาสเกรงบารมี ตำรวจมือปราบชุดนี้ไม่เกรงใจคนใฝ่บาป จึงชี้โทษให้เห็นนำไปเข้าคุกได้ ทั้งพระและสีกาสกปรก ไม่มีใครมาคอยขัดขวาง เช่นความผิดสีเทาซ้ายการเมือง มีหลักฐานชัดก็ยัดใส่ถุงเก็บไว้คอยรอดูหลักฐาน ที่มีสารพัดข้อหาได้ไม่ยาก หากเงินเข้าไม่ถึง พระชั้นผู้ใหญ่ที่ตำรวจจับสึกหรือละอายต่อบาป แค่คำเรียกขานว่าพวกอลัชชีเดียรถี และคำสาปแช่งจากปากชาวพุทธมาปลงได้ภายหลังจึงปลดผ้าเหลืองออกไปจากร่างสกปรกทิ้งไปแล้ว หลังเสพเมถุนเอาเงินวัดไปโรยทาน ให้สีกา นารีขี่พระจำนวนทรัพย์สินของวัดไปมากมาย นับร้อยล้าน ตำรวจคงต้องบุกต่อ ไปให้ถึงรังใหญ่ในวัด นอกวัด สำนักพุทธที่สีกามีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วย อย่าแค่เคยชินในสินบน เหมือนจับคดีดังๆ แก๊งคอล แก๊งฟอกเงิน พวกค้ายาเสพติด รายย่อย รายใหญ่ที่เขานินทาตามหลัง จับแล้วจับอีก ยังออกมาลอยนวลหากินกับสินค้าเถื่อนเดิมๆ เงินไหลเข้ามากกว่างานประจำที่ทำกันอยู่ ตำรวจก็ต้องร่วมก่อกรรมทำชั่วด้วยกันต่อไป นี่แหละเข้าตำรา ภาษาพระคุณเจ้า หลวงพ่อพุทธทาสที่เทียบเคียงให้คิดต่อจุดๆๆถึงตำรวจเก่งมีมากจุดๆๆหายากตำรวจดี สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580